มีฟองขึ้นครับ ตีใส่ไปเลย ไม่รู้ฟองอะไรตีไว้ก่อน <laughs> อุ้ยโดนแล้วนะนะ โอ้โหกัดแล้วนะโดนแล้ว ตึ๊บเลยครับ อุ้ย อื้อหือ โอ้โห โอ้โหโทษมาไง
ครับสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับกลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับกับการตกปลาช่อนข้างทางนะครับโดยวันนี้เนี่ยผมมี challenge นะครับโดยมีเอ่อเหยื่อปลอมราคา ยี่สิบ บาทนะครับเป็นปลายางใน TikTok นะที่เป็นกระแสในตอนนี้นะครับของค่ายนะเอ็มนะครับ มาประกบคู่กับ เอ่อรอกสาย ศูนย์จุดแปด นะครับอัลฟาสปูเลนะครับแล้วก็คันวันนี้คันแจ็คสันนะครับบัตตาดนะครับแม็กซิบนะเวท ไม่เกินแม็กซิบนะ หวดสนุกสนุกครับวันนี้
เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่ครับผิวมากครับนะ ราคาเพียง ยี่สิบ บาทนะครับแต่ว่า action นี่ไม่ธรรมดาครับบอกเลยนะ หมายที่ผมตกก็เป็น หมายหลอดนะครับ หลอดนี้เนี่ยจะมีพวกปลาป๊อกค่อนข้างเยอะเลย มาดูกันว่าจะมีตัวออกมากัดไหมนะครับ เดี๋ยวผมลองเป็นเหยื่อใต้น้ำดีกว่าเดี๋ยวใส่ ตะกั่วตีเท็กซัสดูครับ น่าจะมีลุ้นกว่านะ ปลาน่าจะอยู่ด้านล่างกันหมดนะครับ เดี๋ยวลองตีใส่ตรงที่มันเคยขึ้นอยู่ ริมไม้ตายตรงนู้นนะ ตีผ่านหน้ามันนะ อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับถ้าเวลาที่ปลามันขึ้นแล้วมีฟองครับนะผมก็จะ ตีใส่เลยฮะ ไม่รู้ฟองอะไรแต่เราตีใส่ไว้ก่อน นะ ไม่ใช่ปลาช่อนก็ไม่เสียหายแต่ถ้าเป็นปลาช่อนเนี่ยมันอาจจะกัดได้เลยนะครับ เห็นฟองหรือภัยใต้น้ำนะ ตีใส่เลย โอ้โหกัดแล้วนะ โอ้โหกัดแล้วนะโดนแล้ว ตึ๊บเลยครับ ย้อนด้วยตัวนี้ อยู่ฮะอยู่ไหมล่ะ โอ้โห เป็นไง เป็นไงล่ะ โอ้โห หลุดด้วยฮะหลุดเลย เรียบร้อยเลยครับกับปลายางถุงละยี่สิบบาทครับนะ ได้แล้วปลาตัวแรกของเรา นะจากเหยื่อของค่ายนะเอ็มนะ เหยื่อยางราคาถูกนะใช้งานได้ผลจริงครับนะนะ แน่นอนครับเดี๋ยวตามหาตัวต่อไปครับ สุดยอด แหมตัวที่สองครับนะลืมอีกแล้วครับไม่ใช่ลืมนะกล้องมันปิดเองผมก็ไม่เข้าใจนะเป็นเพราะอะไร นะตัวที่สองนะครับปลาป๊อกนะกินเหยื่อ นี่ครับ ปลายาง ถุงละยี่สิบบาทนะครับแหมสุดยอดนะของถูกๆนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ แจ๋ว โหนี้ค่อนข้างลึกนะครับเพราะว่า เป็นช่วงที่ เขาจะดูดน้ำเข้ามาตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นเลนครับ น้ำจะลึกหน่อย โอกาสโดนปลาผมคิดว่าค่อนข้างเยอะเลยนะ มีฟองขึ้นครับ ตีใส่ไปเลย ไม่รู้ฟองอะไรตีไว้ก่อน <laughs> โอ้ยโดนแล้วนะนะ
โอ้ยโดนแล้วนะนะ
โอ้ยโดนแล้วนะนะ ปลาช่อนครับ นะเห็นไหม ไม่รู้อยู่ไหมนะครับเดี๋ยวผมเช็คก่อน โอ้อยู่ครับนะอยู่ครับ มันวิ่งย้อนเข้ามาครับ น่าจะอยู่นะครับ นี่ไง โอ้โห ผมว่าแล้ว นี่ครับโอ้โหรู้เรื่องครับนะ โอ้โหช็อตนี้สวยมาก นะ โอ้โหเข้าตายครับ ตัวที่สามนะนะตัวนี้ ก็ไซส์สวยเลยนะ กำลังดีเลยครับเต็มๆเลย นะตัวนี้นะเห็นฟองมันขึ้นนะผมก็เลย <laughs> มีหมามาด้วย ฟองมันขึ้นนะผมก็เลยโยนเข้าไปนะเรียบร้อยแล้วตัวนี้ไซส์โอเคเลย ยอดครับ ครับหมายนี้ก็เป็นหมายที่เรา เคยมาตกตอนน้ำแห้งนะครับ ตอนนี้น้ำขึ้นมาเยอะเลย เดี๋ยวลองตีเลาะข้างๆดู ว่าจะโดนไหม น้ำค่อนข้างขุ่นเลยครับ ผมกะว่าน้ำสวยนะแต่ว่า น้ำไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อุ๊ย อุ๊ย โอ้โหนะนะ กระชากออกไปเลย โอ้โหนี่ครับ ไม่ทันตั้งตัวเลยครับ โอ้โห กระชากออกคามือเลยครับนั่นนะ โอ้โหเนี่ยปลายางถุงละยี่สิบบาทครับ เอาเรื่องเหมือนกันนะฮะ โอ้โห เนี่ยเบ็ดเขาแถมมาให้ด้วยนะครับ ทะลุครับ สุดยอดครับ ตรงนี้จะเป็นช่วงท่อน้ำไหลนะนะเดี๋ยวลองมาดูกันว่า จะมี ปลาช่อนมาดักกินลูกปลาไหมนะ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ คิดถ้าเดินเท็กซัสนี่ได้ตัวแน่นอน โอ้เสียดาย เรียบร้อย เป็นไงล่ะ เดินเนียนๆครับ เหยื่อยางตัวละยี่สิบบาท โอ้หางขาดไปอีกแล้วครับแต่ว่าก็คุ้มแล้วล่ะโอเคนะ โอ้สวยงามครับนะ action นี้ไม่แพ้เหยื่อราคาแพงๆเลยบอกเลย นะ ซาดผิวน้ำได้หมดแหละสุดยอด เดี๋ยว มาซ้ำดูนะ ผมคิดว่ามันน่าจะมีมากกว่าหนึ่งตัวแน่นอนครับกับหมาย น้ำไหลๆแบบนี้นะครับ อือหือ อือหือ เป็นไงครับนะ น่าจะมีไซส์เลยตัวเนี้ย กัดไม่โดนครับ กะแล้วมันต้องมีตัวดักกินลูกปลาอยู่ ไล่มาครับไล่มาครับ อืมกอช้าไม่กัดกัดกอเร็ว กัดห่างไปเยอะ เฮ้ยไม่เล็กหรอกใช้ได้อยู่ ขีดสองขีดแหละ ตีแบบไม่มีหาง ฝั่งนู้น น้ำแห้งปะ เหรอ พาไปดิ ที่ใคร ที่ใคร เอา แน่ใจ โดนลูกปืนมาไม่เอานะพวก เออ ก็มันไม่ตีน้ำไง ตรงไหน อ๋อริมเนี้ยนะ ไปเข้าไปดูดิ หักขา อีคูนี้อ่ะ สรุปเป็นมะม่วงอะไรเฟิร์ส
ต้นละดอกไม้
น้ำดอกไม้อะไรใช่เลย
หลงฤดู
มาไงวะ
ติดไม่กี่ลูก
ไม่ปกติไม่น่าจะติดนะน้ำดอกไม้ เออลูกใหญ่นี่วะ โอ้เปรี้ยวปากเลย ทำอะไรกิน
เพราะว่ามัน
จำเดือนมาป่ะ เอ้ย โอ้ยโพด โอ้ยโพดมาไงวะ
ทำไมวัดแรงจัง
ดูตัวดิ ตัวใหญ่ด้วย
โดนเบ็ดนั้นอะโดน
พี่ว่าไม่โดนเมื่อกี้ไม่โดน ไม่โดนเหยื่อด้วย
เออเขาบอกหย่อนสายพ่อบอกหย่อนสายหนูก็หย่อนพักหนึ่งก็จะ
มันก็มันไว้แค่นี้
คันพี่อ่อนนี่แม็กแม็กสิบเองคันโคตรอ่อนอ่ะ
ไปไหนวะน่ะ
โอ้ยตัวใหญ่เนี่ยนะ
ก็วัดแค่ปึก เมื่อกี้วัดเต็มข้อเลยที่วัดปึก ประมาณ ข้อแขน
เพราะมันได้ปลาเหมือนกัน
ไม่ใหญ่หรอก ก็เซ็ง หางขาดอีกแล้ว เนี่ยปลาใหญ่ครับแล้วเอาคันเล็กมาเล่นนี่สภาพเป็นอย่างนี้เลย โอ้เสียดายมาก ใหญ่นะน่าจะมีเกือบเกือบครึ่งโลได้ โอ้เซ็งมากเลย ประมาทล้วนๆกะเอามาเล่นสนุกสนุกเนี่ย ดันมาเจอของใหญ่ ตามสภาพเลย เดี๋ยวลองเสี่ยงดู เป็นไงครับ เป็นไงครับ กัดไม่โดนนะ เมื่อกี้มันกัดหางไปแล้วอาจจะแบบมีความระแวงแล้วล่ะ โอ้เสียดาย ใหญ่อยู่ครับ ใช้ไฟใช้ได้เลย เอาจนได้ครับ โอ้ย โอ้โห เอาจนได้ ครับเนี่ยโดนเป็นที่เรียบร้อยนะปลายางถุงละยี่สิบบาทนะครับของนายเอ็ม ไซส์นี้ก็จะมีสามสี่ขีดได้ ทะลุ ขอบเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะ เห็นไหมนี่เป็นเบ็ดที่แถมมานะครับ วัดทะลุเลย สุดยอดครับ แจ๋ว ครับในคลิปนี้ก็คงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการตกปลาข้างทางนะครับด้วยเหยื่อห่อละยี่สิบบาทของค่ายนายเอ็มนะครับผลงานก็นี่นะฮะ นะฮะ ปลารวมทั้งหมด หกตัวด้วยกันนะครับจากเหยื่อนี่ครับ เป็นเหยื่อปลายางนะค่ายนายเอ็ม ใน TikTok นะเข้าไปหาซื้อกันได้นะครับครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กด
Okay.
Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคลิปหน้าไปเจอกันที่ไหนหมายไหนเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ